ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะฮะ เดี๋ยว เราจะมาแนะนำการหาเงินในเกม War Thunder กันนะฮะ ว่ามันหาเงินยังไงให้ได้เยอะๆนะครับ ก็ ขั้นแรกนะผมให้เล่นเครื่องบินนะ ผมไม่แนะนำให้เล่นไอตารถถังนะฮะ เพราะว่ากระสุนแต่ละนัดเนี่ยมันก็แพงด้วยนะฮะ แล้วก็ค่าซ่อมนี่ก็มหาโหดเลยนะ ถ้าแรงสูงๆขึ้นมาเนี่ย แนะนำนะฮะให้เล่นเครื่องบินนะ เพราะว่ามันหาเงินได้นะ อย่างผมก็หาเงินเพื่อที่จะไปซื้อรถถังนั่นแหละฮะ ช่วงไหนอยากได้รถถังคันไหนก็เล่นเครื่องบินปั๊มเงินนะฮะ ค่าวิจัยเดี๋ยวค่อยไปเล่นในรถถังเอา ก็ ไอ เครื่องบินนี่ก็ให้เล่นเป็นทิ้งระเบิดนะครับ อย่าไปเล่น fighter นะ เพราะว่ามันตายง่ายนะครับ ถ้าเรายังเล่นไม่เก่งเนี่ย มันตายง่ายมากนะ โดนยิงไม่กี่นัดนี่ก็ปลิวแล้วนะฮะ เนี่ยดูนะครับ อย่างไอ้ rank tier แรกๆเลยเนี่ย rank 1นะฮะ คันนี้มันให้เงินเราที่ 20% นะครับ ดูได้ตรงเปอร์เซ็นต์ข้างล่างสุดเลยฮะ 20% ส่วนสีฟ้าๆนี่เป็นค่าวิจัยนะ 100% นะ ส่วนเครื่องทิ้งระเบิดเนี่ยมันให้เราตั้ง 30% เนี่ย มากกว่ากันอยู่ 10% นะ 10% นี่ก็ เอานะ เป็นผมผมเอานะ ก็แล้วแต่คนนะฮะ ก็ มีแค่นี้ฮะ ก็เวลาเล่นนี่ให้อยู่ระดับสูงๆเข้าไว้นะ อย่าไปอยู่ข้างล่างนะ เพราะว่า ถ้าอยู่ข้างล่างเนี่ย fighter เขาบินต่ำกันนะ เดี๋ยวเขาจะมาหลอย ไม่ได้หลอยฮะ ถ้าเราบินไปหาเนี่ย เราจะเป็นเป้านิ่งให้เขายิงนะฮะ แล้วก็ไอ โหมดที่จะแนะนำให้เล่นนะครับ โหมดแรกเนี่ย มีโหมดเดียวที่ให้แนะนำเนี่ยก็โหมด realistic นะครับ โหมดแรกเนี่ยจะเป็นโหมด arcade นะ เล่นง่าย ค่าซ่อมถูก แต่ก็ได้เงินน้อยนะ ส่วนโหมดนี้เล่นยากขึ้นมาหน่อย ค่าซ่อมแพงขึ้นมาหน่อย แต่ก็ได้เงินเยอะนะ ถ้าเรา ไอ ทิ้งระเบิดเข้าเป้า หรือไม่ก็ยิงเครื่อง fighter ร่วงเนี่ย ส่วนโหมดนี้เนี่ย โหมด simulator ถ้ายังเล่นไม่เก่งนี่อย่าเล่นนะครับ เพราะว่า ถึงแม้เราจะเล่นเป็นทิ้งระเบิดเล่นง่ายก็จริงนะ แต่คนที่เขาจะมาเล่น fighter เนี่ย เขาต้องมีฝีมืออยู่นะ ถึงจะมาเล่นนะ ไม่งั้นนี่เสียตังค์เยอะเลยนะ ไอ้โหมดเนี้ยอย่าไปเล่นนะฮะ ก็โหมดที่แนะนำให้เล่นก็โหมด realistic โดยสรุปนะ ส่วนใครที่มี booster ก็มาตรงนี้เนี่ย ต้องเป็นเหรียญสีน้ำเงินนะ แล้วก็กด Active ไปให้มันทำงานนะฮะ ส่วนไอ้ Vehicle เนี่ยก็ใช้ได้นะ เราก็ ก็ศึกษาดูก่อนนะก่อนที่จะมาเล่น เพราะว่าผมก็เล่นไม่เป็นนะวีเกอร์นี่มันใช้ยังไงนะ ใครรู้ก็บอกผมหน่อยนะ ผมก็พอรู้เบื้องต้นคืออ่านของเขาแล้วก็ไปทำภารกิจให้เขานะ เสร็จแล้วก็จะได้เงินมาตาม stage 1 stage 2นะครับ ก็เป็นไงกันบ้างฮะ ให้เล่นเครื่องบินทิ้งระเบิดนะฮะ ถึงจะได้ตังค์นะ ผมแนะนำนะ แต่ว่ามันแหลกนะ ตอนนี้ผมยังเล่นให้ไม่ได้นะ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้ฮะ ติดตามช่องให้ผมด้วยนะ ขอบคุณครับ